เพลงชวนยิ้มยบคมควยอ่ะ The battle อ่ะ มีแมวสามตัว มีแมวกี่ตัว ไปเลยเจ้าแมวคำราม ไม่ใช่เหรอ อ๋อยังเป็นได้อยู่ ดูแล้ว ไป ใช่ โอ้ ลา แป๊ะ เดี๋ยวมึงฆ่ากู ดูพระเจ้า เจ้าจีซัส แก้ว โอ้ อัปเดต โอ้ไหม เดี๋ยว แทงขันมาเลย ฉันเลือกนาย ว้า จะได้อัน โอ้ มันต้องใช้สีเรียกว่าอาหารแมว เออ ชิงรับอันนี้ก่อนเลย ว้าว คุณพระเจ้า The God Cat Cat พระเจ้าแห่งแมวแมวแมวโอ้ มีไม่ทันเหรอ มีไม่ทันทำได้อะไร ไม่รู้ ใช่ ทำได้ ทำได้อาหารแมวแล้วอาหารแมวมาทำอะไร ไม่รู้เว้ย แมว อุ้ยอะไร อู้ โอ้ my god ก็จะเงียบ เงียบอันเนี้ยเงียบ จะแพ็กเหรอ โอ้เห็นราคาแล้วไม่นะไม่ ไม่อยากซื้อเลย มายูสตาร์ท จับไปเถอะ นักล็อกเหรอ มาไปเลยเย้ ก็ไม่ได้อัด เกลียด แบบอะไรวะ แบบเงินเร็วขึ้นใช่ไหม แตก เราแทงมาทำอะไร ขอแทงหน่อยครับพี่ ก็แทงหน่อยครับพี่ ได้แล้วครับน้อง แทงน้องเลย ไม่ใช่ เกียน แตกแตกแล้วแตกแล้วเนาะ ไอ้ตุ๊ก คือของเราหรือเปล่า ของแมว คนเลยวะ เอาแมวมาเยอะของโลกอ่ะตามต้องสู้กับไทยด้วยนะ เราเกมมีไทยด้วยอยากเห็นไทย มันสิ่งใดที่มากัน มันเป็นเกมนะ มันไม่มาฝ่าแทงผมมาได้หรอก แทงกับผมเยอะจะตาย <laughs> ตรงนี้โอ้ไม่อยากพูดเลย ไม่เกี่ยวแบบเงียบๆเป็นหนึ่งในวิธี ที่ทำให้เรานั้น ชนะยังไงล่ะ มันยังมาเรื่อยๆเลยอ่ะ ต้องเอาแมวใส่โจมตีมาบ้างแล้วล่ะ มามันผ่านนั่นไปฮะ ของเราเยอะพอแล้ว อยากกินเล่น เหมือนมีตัววิเศษกว่าเราตรงนี้ได้เว้ย ถ้าเผื่อนะมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ มก <laughs> มก อาจจะกลายเป็นให้เขาโดนให้เราโดนด่า มก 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 ผมคิดว่าผมอยากเก็บตังค์ซื้อพระเจ้าอ่ะ ผมอยากเก็บตังค์ซื้อพระเจ้าอ่ะ มันอยากจะไอ้นี่อ่ะอยากไฟกับพระเจ้าอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มาบวกอีกหนึ่งที่แล้วกัน บวกหนึ่งที่ได้จบคลิปเลยผมจะบุกแบบไฮสปีด โอ้ผมขี้เกียจตัดต่อโคตรขี้เกียจ เกลียดไอ้ ใช่ว่าผมไม่ได้ตัดต่อแล้ว เพราะฉะนั้น
ซบหัวซบนั่นแหละ
แทงมาไอ้หนู โอ้งูกินงูแย่เลย ตอนนี้งูมาผิดจังหวะมาก เพราะตอนนี้แทงเดินยังไม่ถึงไงล่ะ
ซื้อยาเด็กซื้อยา
เฮ้ยมันยังมาโจมตีตรงนี้ได้หรอ
เดี๋ยวตามปูมันนะจี้เด็ก
มันโจมตีมันถึงตรงนี้เลยเหรอ ขอตัว
แม่
ตรงนี้ว้ามันไม่ถึงอ่ะเอ้ย ทำไมยิ่งเล่นเกมอะไรทำไมมันแบบเด็ดยิ่งน้อยวะ
อ่ะ นะ ดูย่าดิ ดูย่า
มันยิ่งเล่นเกมไปทำไมเน็ตยิ่งน้อย เออ นั่นแหละ เออ ไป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 โอ้มันยาวเกินไปแล้ว ขอตัดตรงนี้ไปชนะเลยดีกว่านะ XD ไปเล่นเองไม่อยากใช้ตัวตรงนี้ทำตัวเองไม่ได้แล้วครับ คือผมก็พิษ เออผมไปกดเปิดหยุดพิษ เออ ผมได้ก็อดแคทมา ครอบครอง
กินไม่ได้ข้าว กินได้สองสามช้อน
ผมเบอร์ก็ผมก็มีแค่นี้แหละครับกับเดี๋ยวไปแล้วครับเย่เย่แค่นี้แหละ
ไม่อยากกินอะไรเลย
Mission ผมคิดถึง บาย